สวัสดีครับเต่าทอง ชาแนล พี่น้องมาร่วมโมทนาสาธุบุญใส่บาตรด้วยกันนะครับ
បានបាយទៅលោកបង
ទេ
ដួលហើមជើង
បាត់អុយទេ
អូបាក់អូដួលហើមជើងលើ
ครับ
ចេះណា
นักมวยนักมวย
เก่งนะ โอ้
นี่นักมวย หน้าตาให้
កូនចៅកូនមកទូអូសរសៃវាជើងវា សៃខ្លាំង
ถือเลยไหมครับ
ของเราก็โทษว่าครับ โอ้ยซาว
ยังថាទៅមុនលោកឯណាវិញ
ครับ ครับ
13 เทกรอย
โยมที่ขโมยช่วย
เอ้อาจารย์ แบบได้ก็มาครับแต่12นี่ว่างอ่ะ12ว่างอ่ะ แต่ตอนดึกร้อยมันได้ไงนะ อภิวาทนาสีลิสนิจจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
កូនយ៉ាង
เยี่ยมเลย
គ្នាមក
เยี่ยมเลยว่ามันโทรศัพท์เลยก็เจ้า มันโทรพี่ไปลองพี่เจี๊ยบไว้ลองโทรติดน้องมาทำเจี๊ยบ จูนโมแล้วเจี๊ยบ แล้วโทรพระลูกรู้ทางโอ้กู13 เมษามาเตือนตีกี่น้องมีทระบอง ไอ้เพลงน้องห้อยมาเตือนตีเนี่ย13 เมษาเงือบ
លោកទៅក៏ដេញណាទៅមុនលោកយ៉ាងនោះ
ลูกครูติ๊กของเรา
สาธุ สาธุ
ต้องจะขนาดถึง
ลูกยายถ้าสงกรานต์เชือกกระยายนัง <laughs> ตาลืมในตอนนั้นเนี่ยปลีอย่างนั้นมีเรื่อง ตานังมาดึงไง
ទៅទៅទៅចាំមើលវាដល់តាអឺអឺអឺយាយគូតម៉ាម៉ា
เออ
ทำในตัวมวย เฮ้ยมานี่รถ
เม่นเด้งเรื่องนั้นเนี่ย <laughs> ครับ
วายเร็วเงือบมันออก
บรรยากาศยามเช้านี้พี่น้องอู้ ซุปเปอร์แสบ
បានធ្វើ
ซุปเปอร์แสบอยู่ไม่เฉยเลย อยู่ไม่เฉยเลย ลิงเจี๊ยกน้อยๆ เช้านี้พี่น้องอากาศเมื่อคืนฝนปรอยๆมาไม่รู้ตกทำไม ตกมาไม่ได้เปียกเลยแค่รถดูดินนะพี่น้อง ดินเหมือนมีร่องรอยฝนอยู่หน่อยหนึ่ง <laughs> น่าจะตกมาแบบเปียกชุ่มก็บนหลังคาเปราะแปะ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  ประมาณ <coughs> 15 นาที แต่ไม่มี <laughs> น้ำไม่รู้ตกแบบไหน
ก็สอบเสร็จแล้ว
<coughs> ก็เป็นเพียงเหมือน ละอองฝน ที่ทำให้ เย็นขึ้นมาบ้างนิดหน่อยพี่น้อง <laughs> เย็นชื่นใจบ้าง แต่เมื่อวานกลางวันอู้ร้อนร้อนแรงมากๆเลย แต่แถบบุรีรัมย์มองจากนี้ไปอำเภอเมืองบุรีรัมย์ก็ เห็นเมฆมืดไปฟ้าแลบแป๊บๆฝนน่าจะตกนะฮะน่าจะตกแต่ไม่รู้ตกหรือเปล่านะ เช้านี้พาพี่น้องชมทุ่งหลังจาก ใส่บาตรด้วยกันนะครับอย่าลืมได้ดูได้ชม เต่าทอง ชาแนลใส่บาตรร่วมโมทนาสาธุ กุศลผลบุญด้วยกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับโอ้โหชุชดา
ครับนายสวัสดีครับ
<laughs> แสบ แสบแสบแสบ
វាស្រាចូលទៅតាំងទុដើរទៅស្លឹងស្រា
<laughs>
ចាំគេចេញមិនអុយគេខឹងគេដើរមកមើលនឹងរត់ឃើញអាសប៉ាយដែលទៅទេភើយាយជុករត់គោតវាមិនអុយគេទេគេដើរមកដល់។